สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวันของวันพฤหัสค่ะ วันนี้จะมีน้องน้องเทนกับน้องปุ้ยนะคะ เขามีจิตศรัทธาแล้วเขาก็มีโชคมีลาภนะคะ ที่เขาได้ลกแมวมาค่ะ แฟนคลับนี้ตากครบเจ็ดแดดแล้วนะคะ วันนี้เขาก็มาอยู่สอง เอ่อ สององค์เลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะคือลกแมวนะคะนี่แห้งสนิทแล้วค่ะ นี่คือลกแมวตากแดดครบเจ็ดแล้วค่ะ แล้วก็มาให้พี่กุ้งในการทำบูชาขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีการจุดธูปกำยันเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะมีการขึ้นขันห้านะคะ แล้วก็จะมีปลาทูแล้วก็มีขมิ้นนะคะ ที่เราพร้อมนะคะนี่ค่ะ ขึ้นขันห้านะคะ มีเทียนเทียนนี่ก็สิบเนาะเทียนสิบแล้วก็แล้วก็ธูปนะคะ
สิบดอกครับ
แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะ
อย่างละ
เป็นพวงมาลัยอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวมีปลาทูเนี่ยค่ะ จัดเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราทำพิธีเสร็จเราก็จะเอาปลานี่ไปให้แมวนะคะ ที่เราเลี้ยงนะคะ เพื่อจะเสริมบุญเสริมบารมีกับตัวเราค่ะ ตอนนี้อ้าว อ่า คนที่ได้ก็มีสองคนนะคะ น้องปุ้ยกับน้องเทนนะคะอ่าเดี๋ยวอ่านี่อ่าสวัสดีแฟนคลับหน่อยเทนสวัสดีค่ะ นี่เป็นผู้ที่โชคดีนะคะ ได้ลกแมวนะคะ สุดยอดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวอ่ะเอาเอาขมิ้นลงเลยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นพิธีในการจุด ธูปเรียบร้อยแล้วนะคะอืม
ฉัน ยังฉัน
เออเอาช่วยกันเอาเทลงไปเลยครับ เทลงไปเลยครับ คนหนึ่งเทไปครึ่งหนึ่งก่อน เทไปครึ่งหนึ่งนะคะ เขาได้เอ่อลกแมวพร้อมกันเลยนะคะอ่ะเทลงไป เทให้หมดเลยนะ อันนี้เทให้หมดเลย เอาขมิ้นลงไปขมิ้นนี่เป็นสื่อของเทพนะคะ เป็นสื่อของแมวนะคะ แฟนคลับนะนี่แหละค่ะ
ไม่หมดเลย
เอ่อตอนนี้ก็ครบเจ็ดแดดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เทนกับปุ้ยนี่เอาไปให้พระอาจารย์สวดอภิธรรมเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อให้ลกลกแมวเนี่ยมีพลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะ อ่า แล้วก็อ่าจากนั้นมารอเทนก็เอามือคุกคลิกคุกคลิกเลยนะคะ เอ่อจับโรยโรยเออนั่นแหละค่ะพลิกหน้าพลิกหลังนะให้เขาครบพลิกหน้าพลิกหลังอันไหนของปุ้ยไหนของเทน
ของผม
จับเลยของใครจับของใครเลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะคะ นี่เออนี่คือของปุ้ยนะคะโรยโรยให้หมดเลยนะคะ ก็ชอบขมิ้นนะคะ ตอนนี้เขาจะมีพลังแล้วค่ำคืนนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็คนที่ได้ลกแมวไปต้องถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะเทนนะ
ครับครับสวดปกติครับ
นี่ค่ะ เป็นคนผู้โชคดีจริง ๆนะคะ เขาทำงานที่ไปรษณีย์ขอนแก่นเป็นไงคะ ได้มาจากไหนคะ น้องเทน
ได้ได้ได้มาจากที่บ้านนะครับ
อ่าที่บ้านคุณแม่เนาะคุณแม่
คุณแม่ชอบเลี้ยงแมวครับคุณแม่จิตใจดีทีนี้พอแมวคลอดลูกแล้วก็ทิ้งรกแมวไว้ให้
ชอบเลี้ยงแมวอ่า เอ่อทิ้งลูกแมวไว้ให้แล้วก็เลยมอบให้ลูกชาย
ถือว่าเป็น ครับถือว่าเป็นเป็นโชคลาภครับโชคลาภสักการะ
รูปหล่อด้วยนะคะนี่หล่อหล่อทั้งสองคนเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาพี่กุ้งนะคะ ก็อยู่ในขอนแก่นเดียวกันอ่าเทนก็เอาเลยค่ะเทน วันนี้เทนจะตั้งชื่อว่าอะไรคะนี่รกแมวเนี่ยค่ะ ในใจตั้งชื่อว่าอะไรคะ ของเราค่ะ ชื่อมหารวยอ่าตั้งชื่อว่ามหารวยนะคะ
มหารวยครับ
ส่วนน้องปุ้ยล่ะคะ น้องปุ้ยจะตั้งชื่อรกแมวเราว่ายังไงคะ
มหารวยเหมือนกันครับ
อ่าเป็นมหารวยเหมือนกันนะคะ ขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ สุดยอดเลยนะคะ นี่เราทำพิธีขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ให้น้องเทนน้องปุ้ยเนี่ยมันถือศีลสวดมนต์แล้วให้พลังแก่เขาและพยายามให้อาหารเขาบ่อยๆ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อมีน้ำค่ะแล้วก็ต่อไปพอเราทาขมิ้นเสร็จเราก็เป็นการปิดนะคะ
น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว
เพื่อไม่ให้แมลงเข้านะ เพราะมันจะมีแมลงตัวหนึ่งที่มันจะมากินรกแมวนะคะ
ครับ ครับครับ
พอรกแมวนี่เป็นลูกของเทวดานะคะ และใครได้มีคนนั้นก็จะร่ำรวยเฮงๆเลยนะคะทำสิ่งไหนก็จะ ไหลลื่นนะคะ มีบุญมีบารมีมีเสน่ห์ไปไหนก็จะมีคนรักคนชอบ คนเคารพนับถือนะคะ ช่วยเหลือจุนเจือเลยค่ะ นี่ค่ะ คนไหนที่ยังไม่มีรกแมวหรือกำลังมีก็ลองทำตามพิธีนี้ดู เพราะวันนี้ก็ให้น้องๆเขานะคะ ไปจุดธูปกำยานเนี่ยค่ะ จุดกำยานนะคะ บอกเทพเราเทวดานะคะ ด้วยท่านสุวรรณีนคราชนะคะ พร้อมด้วยพระพิฆเนศมหารวยนะคะเนี่ยร้านพรุ่งนี้พี่กุ้งเปิดร้านแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็สี่ทุ่มพอดีค่ะ เป็นฤกษ์ดีเลยนะคะ ดูเวลาพอดีเป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วนะคะ แฟนคลับ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปสวดมนต์ไหว้พระถือศีลเลยนะคะอ้าวก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ